อทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มหูตรงตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง ให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะคะวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ โอ้ โอเคลีลากับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักหาเต็มเต็มหูตรงตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ
สวัสดีครับ นี่มาดูน้องๆครับเป็นครับ นี่ครับชุดสี่คูณสี่นะครับเป็นชุดปกติดั้งเดิมครับนี่ ไมค์สองตัวครับตอนนี้ครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเยือกเย็นให้หัวใจฟุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไปคงติดเชื้อดวงใจ รันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบนับเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจที่เขา เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดเหลือเกินใครหอมแก้มหักห้ามใจชั่วคราวก็หวั่นไหวรอยเก็บ เจ้ามาลัยชัดเธอไว้ในใจเพื่อคง กลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นชุด หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ สี่คูณสี่ทั้งระบบเลยครับ ชุดนี้ เป็นอนาล็อกครับ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
แต่ว่าเอามาเล่น ดนตรีครับตอนนี้
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เคยแอบและเคียงกาย ซ่อนเธอไว้ในใจ ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
นี่เราใช้ไมค์สองตัวครับตอนนี้ครับ เพราะทางโรงเรียนมีไมค์มาอยู่สองตัวก็เลย balance เอาพอ พอ balance ได้ครับตอนนี้ครับพอ balance ได้ก่อนครับ นี่ครับนี่ครบเซตครับชุดนี้ สี่คูณสี่กับสิบแปดนิ้ว แล้วก็ที่หนึ่งสิบสองนิ้วนะครับ นี่ระบบเสียง นี่นะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ลองเครื่องเสียงเสร็จค่อยอยากเล่นก็เล่น